Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอ้โห แหมวันหยุดพักผ่อนนานๆทีได้มาเที่ยวสวนสนุกแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ฉันได้มา โอ้ฉันได้มาสวนน้ำแต่สวนน้ำนี่มีอีกผีฉันไหมเนาะ มีบนหัวเราอันนึง ไปดีกว่า เอ้ยทำไมรู้สึกเหมือน แมวอยู่แถวนี้ แล้วไงอ่ะฉันไม่กลัวหรอกเพราะฉันจ่ายตังค์เข้ามาแล้ว เอาล่ะ เราเก็บอันนี้ดีกว่า ไม่ให้แมวใช้หรอก ไม่ต้องใช้อันนี้อ่ะ ฉันขอ อุ้ยตรงนี้ <laughs> โอ้ยฉันอยากเล่นอันนี้จังเลยนะอยากให้เขาตีน้ำลงมา น่าสนุกแมวอยู่นู่น โอ้ยไอ้พวกหนูเข้าสวนสนุกไม่จ่ายตังค์ พวกเราซื้อตั๋วกันแล้วต่างหากเล่า อ่ะตอนนี้เราก็ไปต่อกันที่เดิมเลยนะคะ เพียนเพียนระวังแมวด้วยนะ เก็บอันนี้มาก่อน นี่เราต้องมีแจกันของลีเผื่อแมวมา แมวไม่มาใช่ไหม มาช่วยกันดัน จืบโอ้โหเร็วมากเร็วมากเร็วสุดๆ เฮ้ยเพื่อนหนูช่วยด้วยมันมาแล้วอ่ะ อ้าวเพื่อนจุกไปนู่นว้ายมันมาตรงนี้แหละพวกเราเฟี้ยงใส่มันเลยนี่แน่ อย่ามาลองดีกับฉันนะ กะว่าจะมาเที่ยวเล่นสนุกสนุกปะโถเอ้ยไอ้พวกไม่จ่ายตังค์เลยนี่ไงฉันจ่ายตังค์แล้ว โอ้ยไม้ตีแมงวันไม้ตีแมงวันขอโทษครับพี่ขอโทษครับ เว้อไม่ลงไม่ลง เออไม่ลงอ้วหรอก ไม่ลงอ้ว เออ วิ่งวิ่ง ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วโว้ยขอซูดนิดนึง ยาธาตุน้ำเขียว ไม่ช่วยเท่าไหร่เลย <laughs> อุ้ยมียาหนูกล้ามโต แต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะทุกคน ไม่รอแล้วนะ ช่วยกันขนหน่อย ข้างบนนั้นวุ่นวายอยู่นะคะระหว่างนี้เราก็เนียน เนียนปั่นต่อไป เหลืออีก2ชีตเนี่ย ยึบ ขึ้นไปข้างบนขึ้นไป ดึงโอเคโดดพอดีเลย แวบ จะว่าไปสวนสนุกนี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย สนุกยังไงเหรอมูลี่แมว เหมือนเราต้องเปิดเครื่องอีกอันหนึ่งนะคะ แหวน นี่อันนี้บ้านแม่มดโอ้โหว่าแล้วทำไมไม่มีใครมาดีดให้ก็ได้ จริงๆแล้วถังน้ำแข็งอยู่ข้างๆค่ะดู วักลีวักลีเอ้า <laughs> ไปฝึกสำเนียงจีนมาเหรอ ข้อเสียของมันเนี่ยคือมันมองเห็นเรานะคะเพราะฉะนั้นถึงเวลาแปลงร่างเราสามารถที่จะตีประตูด้วยได้ไหมโอ้ยตีได้ สวย อะไรคิดจะตีฉันเหรอ เดี๋ยวรู้กันเจ้าแมวนี่ไง จะขอตีประตูก่อน อึด อึด เพื่อนช่วยกันโอ้โหปลาไปไหนวะน่ะระเบิดนะ เฮ้ย เฮ้ย โอเคได้แล้วนะฮะประมาณนึงเฮ้ยคนนี้มันอยากตีฟรีสปอร์ตยา โอ้เออประตูออกแล้วจ้า ฮู้ฮู้ แหม่เที่ยวครั้งนี้สนุกจังเลยนะเพื่อนๆใช่ ไม่ต้องมาแล้วฉันเหนื่อย ถ้าเพื่อนๆชอบได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย จำพูพริ้ง